Fast and Furious X หรือภาค Fast and Furious ภาค สิบ นะครับ หรือว่าเรียกว่า Fast X ก็ได้ที่เมืองนอกใช้ชื่อว่า Fast X นะ แล้วก็เป็นภาครองสุดท้าย เขาใช้คำว่ารองสุดท้ายของแฟรนไชส์นี้แล้วกันนะฮะ น่าจะมีภาคหน้า Fast สิบเอ็ด ด้วย แล้วก็จะปิดฉากทุกสิ่งทุกอย่างในภาคที่จะถึงนี้นะครับ ก็ส่วนตัวแล้วตัวอย่างที่แล้วอ่ะ รู้สึกว่าตัวอย่างมันยาวมากเว้ย แต่เรารู้สึกแล้วว่าส่วนตัวนะว่ามัน มันไม่มีอะไรอ่ะ มันแบบไม่ได้มีอะไรตื่นเต้น มันเหมือนแค่แบบ เฮ้ย พวกเรากลับมาแล้ว แต่ยังไม่ได้มีโมเมนต์หรืออะไรบางอย่างในเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าโห สิ่งนี้แม่งน่าสนใจว่ะ สิ่งนี้แม่งสุดยอดว่ะ ยังไม่มีตรงนั้น ก็ลองดูตัวอย่างนี้แล้วกันว่าเขาสามารถจะขายความความพิเศษของแฟรนไชส์นี้ฉากแอคชั่นฉากบู๊หรืออะไรที่บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากดูแฟรนไชส์นี้มากยิ่งขึ้นหรือเปล่า หรือจะไปดูเพื่อความรู้สึก เออ มันก็ Fast ภาคใหม่ก็ไปดูแล้วกันอ่ะ แต่เรามาดูในตัวอย่างนี้กันครับ อืม มา อืม อืม
You know, we'd already be there if Roman wasn't driving Fort Knox on wheels.
อืม อืม
You see me shining, baby.
อืม เขาไม่รู้หรอว่ารถยังไงก็โดนพังอยู่ดี
It's a trap. That's a bomb.
อืม
All right, dorks, what are we blowing up? What? The Vatican?
อืม
Wow,
อืม
you guys are going to hell.
อืม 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 โม้สุดๆตามภาษา โอ้โห ซี จี น่าจะ ปรับอีกนิดนึง
The great Dom Toretto.
น่าจะมีเวลา
If you never would have gotten behind that wheel,
อืม
I'd never be the man I am today.
อืม
And now, I am the man who's going to break your family.
อืม
Piece
อืม
by piece.
โอ้โห
The devil's coming.
อืม คือสร้างตัวละครที่เก่งกว่า เก่งกว่าเดิม
Dommy, I knew you would come for me. So how about we all just start shooting each other?
อืม
Time to end this.
Let's dig some graves.
อืม ทุกคนมารวมกันยกเว้น The Rock แน่นอน อืม อืม
You are not to be trusted.
Hey, you ain't on my Christmas list either.
อืม อืม
Cavalry's here.
อืม
Cheers. We need weapons and cars.
อืม โอ้จอซีน่าเข้ามา
Cannon cars.
You like surprises?
<laughs>
I adore them.
อืม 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 โอ้โห
I'd stay down if I was you.
You'll need to hit me harder for that.
เออ ไอ้เชี่ยสู้มันจังวะ
The game's over, Dom. You lose.
อืม อืม
This is your last ride.
อืม อืม ชอบตัว ละคร
You might want to buckle up.
เออ เออ โอ้โห โอ้โห จี ที เอ สุดๆ จี ที เอ สุดๆ จี ที เอ สุดๆผมว่ามัน มันเหมือนมังงะ ผมว่า Fast and Furious ถึงจุดที่ผมว่ามันเหมือนมังงะแล้วคือ เราเจอศัตรูตัวหนึ่งเว้ยแล้วเราก็มันเก่งแล้วเขาก็จะหาศัตรูตัวหนึ่งมาเก่งกว่าเดิมเก่งกว่าเดิมเก่งกว่าเดิมได้ได้เห็นไฟเซอร์ที่รับบทโดยชาลีเทอรอนบอกฉันเจอไอ้นั่นนายไม่น่าทำอย่างนั้นเลยเหมือนเจอคนที่เก่งกว่าแล้วอะซึ่งมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบดีเหมือนกันนะแบบมังงะมันจะมีความแบบศัตรูเก่ากลายเป็นมิตรศัตรูเก่ากลายเป็นมิตรศัตรูเก่ากลายเป็น Fast มันก็แบบนั้นศัตรูเก่าเป็นครอบครัวศัตรูเก่าเป็นครอบครัวเรื่อยๆทุกคนก็รวมรวมพลังกันแล้วก็เจอบอสตัวใหม่ที่มันเก่งกว่าผมว่าลังเลก็พี่จันเจสันโมมัวเราจะมาทำอะไรว่าจะมาเป็นอยู่ในนี้ยังไงแต่ไปไปมาๆแล้วไอ้บุคลิกของแกที่แบบสนุกอะบุคลิกของแกที่ enjoy กับ บุคลิกเป็นคนบ้าระห่ำของแกในการเป็นตัวร้ายที่มันไม่แคร์เหี้ยอะไรเลยไม่มีแผนการไม่มี ไม่มีอะไรเลยคือกูอยากจะสนุกกูอยากจะฆ่ามึงกูอยากจะทำลายมึงให้สนุกที่สุดอ่ะกลายเป็นว่ามันทำให้แฟรนไชส์นี้ที่ไอคนที่เป็นแบบนั้นไร้เหตุผลมากๆเป็นคนบ้าๆบอๆมันเป็นพวกพระเอกแล้วมันมีคนที่และอีกฝั่งหนึ่งมันมักจะเป็นคนที่แบบวางวางแผนมาดีฉลาดรอบคอบกลายเป็นว่าไอคนที่บ้าๆบอๆแบบพวกพระเอกแม่งเจอคนที่บ้าๆบอๆกว่าแล้วผมรู้สึกความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยแม่งน่าดูอ่ะแล้วเห็นคนที่บ้าๆบอๆกว่า <laughs> กูพระเอกมาเจอกับพระเอกสักทีนึงให้มันบอกเออกูบ้าๆบอๆกว่าแล้วที่สำคัญคือมันเป็นมันเป็นภาคที่จะที่มันจะไม่ใช่ภาคจบเลยเพราะฉะนั้น story มันก็อาจจะจบเพราะว่าพวกพระเอกอาจจะแพ้ก็ได้เออแล้วก็ภาคหน้าค่อยไปเอาคืนอะไรแบบเนี้ยเออผมว่ามัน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 มอบความสนุกอะไรใหม่ๆให้กับ Fast and Furious ที่ปกติต้องต่อกรกับพวกที่แบบไทยเทคโนโลยีวางแผนเยอะๆแล้วกูใช้ความดิบสู้อันนี้คือกูก็ดิบไงมึงก็ดิบอ๋อมึงมา พร้อมพวกใช่ไหมกูก็มีพวกเหมือนกันยิงกันตายตรงนี้เลยไหมล่ะเอาให้มันจบตรงนี้เลยไหมล่ะคือผู้ร้ายเป็นคนบอกปกติแล้วถ้าแบบเราจำภาคห้าได้ไหมที่แบบคุณก็รู้ที่นี่บราซิลแล้วปืนมาเพียบเลยไอ้นี่
You're a long way from home. This is Brazil.
กูก็รู้อ่ะกูก็มียิงกันเลยไหมล่ะยิงกันจนจบตรงนี้ไหมล่ะเออมันแบบ มันกลายเป็นว่าแบบมันมีคนที่บ้ากว่าพวกดอมแล้วมันทำให้เนื้อหามันสนุกยิ่งขึ้นเฮ้ยเชี่ยผมผมค่อนข้าง happy แล้วก็ฉากแอคชั่นต่างๆยิงกันสู้กันชาลิสเทรอนสู้กับโนโกก็ทุกอย่างก็ดูแบบดูดีอ่ะดูดูโอเคเลย อาจจะมีแค่ moment ที่ผมรู้สึกว่าพอมันใช้ ซี จี ช่วยมากๆหรือมันไม่ได้เป็นคือมันเวอร์เกินกว่าที่จะ ที่เรารู้สึกแล้วมันเป็นของจริงที่มันเคยเป็นปัญหาในภาคสี่ ที่มันแบบจำได้ไหมตอนที่มันจะมีภาคหนึ่งที่มันแบบ ขับรถมาแล้วก็มีนั้นหมุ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 นแบบรถที่แบบระเบิดมาแล้วหมุนเมื่อจะภาคสี่แล้วแล้วดอมขี่รถผ่านไปอะภาคนั้นอะผมผมรู้สึกว่าผมมีปัญหากับภาคนั้นเพราะว่าแอคชั่นมันไม่สมจริงมันเวอร์วังอลังการแต่ว่ามันไม่สมจริงมันไม่เหมือนกับที่แบบ รถกระโดดร่มลงมาอันนั้นนะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแอคชั่นความสมจริงอยู่แต่เนี่ยพอมันเล่นกับไฟเล่นกับอะไรที่มันเว่อร์ๆแบบเนี้ยความสมจริงของเรื่องราวความลุ้นของเรื่องราวมันจะลดน้อยลงไปเว้ยมันลดน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยไอฉากแบบรถชนกันมุงนั่นนี่ระเบิดกลิ้งมาแบบต้องหนีระเบิดฉากดอมขึ้นมาชนอ่ะผมมีความรู้สึกว่าณเวลานี้ที่ผมดูตัวอย่างผมยังไม่เชื่อมันมันมันทำแบบนั้นได้จริงๆผมรู้สึกว่ามันคือจุดอ่อนของแฟรนไชส์ซึ่งมันน่าจะได้รับการปรับปรุงแก้ไขถ้า ซี จี ไอ มันมากยิ่งขึ้นผมรู้สึก ซี จี ไอ ก็เป็นปัญหานะ บางอันคือดูแล้วว่าแสงที่อยู่ในเหตุการณ์กับแสงนักแสดงมันไม่ match กันแล้วมันทำให้ดูแบบดูไม่สวยพอแล้วก็ดูไม่น่าเชื่อถือว่าคนคนนั้นเป็นคนขับรถอยู่จริงๆอ่ะอันนี้ต้องแก้อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะถ้าระหว่างดูแล้วเรารู้สึกว่า คนขับมันเป็น ซี จี ไอ อ่ะตลอดเวลาผมว่าหนังจะมีปัญหามากๆในแง่ของความน่าเชื่อถือซึ่งมันก็มีอยู่น้อยอยู่แล้วในความเป็นมันเนาะในความเป็นแฟรนไชส์เนี้ยมันมีความน่าเชื่อถืออีกน้อยอยู่แล้วแต่ผมก็รู้สึกว่าผมอยากเห็นมัน ไปได้จริงๆแล้วก็อยากเชื่อในตัวมันเพราะผมรู้สึกว่า element อันอื่นอ่ะค่อนข้างน่าสนใจเพราะฉะนั้นความน่าดูของตัวอย่างนี้สำหรับผมผมให้สี่เต็มห้าเลยนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคแล้วการเอาเจสันโมมัวมาใส่ในหนังภาคนี้มันมันเพิ่มตัวร้ายที่มันบ้าคลั่งยิ่งกว่าวินดีเซลมันทำให้เรื่องราวมันกลับมาน่าสนใจแม้ว่าจะมีแอคชั่นบางอันที่ผมรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่รู้สึก ซี จี ไอ เยอะไปนิดแต่ว่ามันก็เป็น จี ที เอ มันก็เป็นสไตล์ของของของ Fast and Furious อยู่แล้วนะครับอ่ะโดยรวมสี่เต็มห้าชอบกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับช่องแชทคิดยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะสำหรับตัวอย่างของ Fast and Furious X นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูในช่องแชทกันดีกว่าว่าว่ายังไงกันบ้างนะ